โอ้แสดงว่าบ่มีมือถือบ่ครับ
ครับ
บ่ได้ลงบ่ได้ไปลงทะเบียนนำเพิ่นบ่ซั่นนะครับ
ผมไม่ได้ไปนะครับ
<laughs> หรือว่าไปลงทะเบียนนำเพิ่น
ครับ
โอ้ครับหลายตัวนี้ของของเจ้าของหมดเลยบ่ครับนี่
ผมเจ้าของแล้วครับ
ครับสุดยอดสุดยอด ผมขี่ผ่านมาพอดีครับแถวนี้ครับ
ครับ
อ่อนซ่อนเท่าไหร่ล่ะครับนี่จักโตครับอยู่ในนี่
ห้าสิบกว่าครับเกือบหกสิบ
เกือบหกสิบจำได้หมดบ่ครับ
จำได้
จำได้แล้วเนาะของเจ้าของต้องจำได้แล้วเนาะ <laughs> โอ้ครับอันนี้อยู่บ้านไหนไอ้อยู่บ้านไหนนี่ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมยืนอยู่นี่
บ้านหัวนาคำครับ
บ้านหัวนาคำเนาะครับเนาะอันนั้นมันเป็นโรงงานเข่าเพิ่นเนาะแม่นว่าไกลๆเนาะ
ครับ
ครับ ของของจักสิเอิ้นอ้ายหรือเอิ้นหน้าเอิ้นหน้าดีกว่าเนาะ
<laughs> หน้าก็ได้ครับ
อยู่อยู่บ้านไหนครับผม
บ้านหัวนาคำครับ
บ้านหัวนาคำใกล้ๆเนี่ยบ่
ครับ
เมื่อกี้ผมกับหัวแต่ไปวัดหัวนาคำมาเมื่อกี้นี่
ครับ
ครับ วันนี้ บ่มีมือถือบ่มีหยังเลยบ่
บ่ครับ ผมบ่ใส่
โอ้ผมบ่บ่สนใจเลย
ครับ
โอ้หาเงินอย่างเดียวตัวนี้ครับผม ไอ้โทษโทษด้วยครับไอ้อันเพิ่นเอิ้นว่าหยังครับไหนถ้าอยู่บ้านหัวนาคำกูน่าซื้อหยังเขาซื้อเหรียญก็ได้
เอิ้นชื่อเปียวครับ
เปียว
ครับ
ครับมีมือถืออยู่แม่นบ่
ผมมันบ่มีไหมครับ
บ่มีมือถือแต่ว่าเพิ่นมีอุปกรณ์ได้พี่น้องครับผมผมแวะขออนุญาตอ้ายเพิ่นนะครับไอ้เปียวเนาะเพิ่นมีเครื่องเสียงเพิ่นครับเนี่ย
ครับ <laughs>
<laughs> มีมีดแล้วก็มีแนวไอ้ไม้ที่จะไอ้ อันมีอาวุธอุปกรณ์นะครับผมบ่เปิดเพิ่นก็ได้
ครับ
<laughs> ครับเนี่ยเพิ่นมีรถคู่ใจเพิ่นก็คือแมนซาเล้งพ่วงข้างแหละครับ
จบป หก ครับ
จบป หกปุ๊บก็คือเลี้ยงควายต่อเลยบ่ครับ
ครับ
อือหือแสดงว่าเป็นเป็นอาชีพอยู่บ้านเจ้าของอยู่แล้ว
ครับ เป็นอาชีพอยู่แล้วไหมครับ
ตอนตอนป หกไอไอมีควายจักตัวอยู่นี่ไอเปียว
ตอนนี้เรามีควายเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวบัดนี้มันมาปีไหนมันคือสิมาหาหกสิบตัวได้ครับ
จงไว้ปีละ จงแม่ควายแม่ไว้ปีละห้าหกตัว
จงควายแม่ไว้ปีละหาหกตัว
สองปี
สองปีก็ขึ้นแล้วมันบอกคูณสองเท่าเลยมันบอกครับ
ขึ้นเลยครับ
อืมนี่ครับหลักการง่ายๆครับอันนี้ผมให้พี่น้องเบิ้ง ครับอันควายเพิ่นครับอันนี้ก็เป็นธงผู้อื่นนี่เนาะแต่ว่าเฮาปล่อยได้เลยเนาะครับเนาะ
ครับปล่อยได้ครับ
เพราะว่ามันมันเป็นไอไอมันมันกินยังไงล่ะเนี่ย
กินผักบุ้งกินหญ้านะ
กินสุยาง
ครับกินหญ้า
อันนี้ผมผมถามเป็นความรู้อีกอันนึง ควายเถือกมีบ่นี่
มีครับ พอ
ใส่ใส่เหลียวเห็นบ่ครับ
พอพันธุ์บ่มาครับ
พอพันธุ์บ่ได้ออกมา แสดงว่าเฮาคุ้มฝูงบ่ครับ
ครับ
คุ้มฝูงแต่ว่าให้ให้ขังไว้ยามแลง
ทางไว้อันตัวใดอันนั้นครับ
อืมยามมันขึ้นยังกระเซิงเองเลย
ครับ
ได้ได้จ้างหมอเพิ่นมาผสมเทียมบ่
บ่ครับ บ่ได้จ้าง
อ๋อเป็นเป็นหยังครับเป็นหยังคืออยากบ่อยากผสมเทียม
ว่ามัน
เซิงเทียม
ครับควายมันหลายมันราคามันสูงครับ
อ๋อราคาผสมมันก็สูงนะเนาะผสมยากแล้วนี่ครับคุณหมอเพิ่นก็เสียแพง ไอ้ไอ้มีควายเถือกจักตัว
ก็เจอตัวเดียว
ตัวเดียวเลยคุ้มฝูงนี่นะ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเบิ้งครับ ให้เบิ้งครับ ครับอยู่บ้านหัวนาค่ำครับพี่น้องครับผม อันนี้ หกสิบโตครับผม ก็ซิมีเทิงหน่อยเทิงใหญ่ผสมกันมาหมดเลยครับผมไอ้เพิ่นกำลังไปไล่ นะครับเพิ่นก็ดูแลอยู่นี่ครับ ไอ้เพิ่นจบป หก ครับผมจบป หก เสร็จปุ๊บกะมา เลี้ยงควายเลยครับผมแต่น้อยครับแต่ก่อนก็มีแปดเก้าโตสิบโต บัดนี้ บัดนี้รวมกันแล้วป้าพี่น้องหกสิบโตครับผม ลองลองคูณเหรียญเบิ่งเนาะ ตัวละสองหมื่นก็ได้มั้งนี่มา <laughs> สองหกบาทเงินล้านครับพี่น้องครับ อืม สุดยอดเลย ครับ ไอ้เปียวได้ได้ขายอยู่บ่ครับผม
ขายอยู่ครับ
เฮาเฮาขายจังไหนครับหมายถึงว่าให้เขาเจ้ามาติดต่อซื้อจังไหนจังซี่ไหมครับผม
ขายเป็นตัวครับทุกส่วนก็ขายเป็น ยกชุดครับ
อ๋อยกสุดเลยมันในห้อยเพิ่นมาเอาบ่หรือว่าเฮาเฮ็ดจังไหน
นายฮ้อยเพิ่นมาเอา
เพิ่นเหลียวเห็นเลยเอาเลย
ครับเพิ่นก็นั่นก็โทรบอกเพิ่นมาเบิ่งครับ
ส่วนส่วนมากไอ้ไอ้สิขายตัวผู้ตัวแม่ออก
ตอนนี้ขายทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับเพราะว่า
ไส้ไส้ขนาดส่ำไหนที่ที่ขายออกไปครับ
ก็ควายได้สามปี
สามปีจังขายมันบ่ครับ
ครับสองปีกว่าสามปี
สองปีกว่าสามปีโตโตละประมาณจากบาท
ประมาณสองหมื่นสามหมื่น
สองสามหมื่นเนาะปีปีละจักโตครับนี่ขายปีละจักโต
ปีละเจ็ดแปดตัวครับ
แปดโตสามปาดโมมันเงินหน่อยๆด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับประมาณ ถ้าถ้าอยู่ในฝูงนี่ถ้าผมประเมินกับหลักล้านแล้ว <laughs> ว่าธรรมดาเด้ <laughs> นี่ครับนี่นี่คือวิถีชีวิตครับที่พบเห็นอยู่แถวบ้านเฮาแถวอีสานเฮาก็ยังพอมีอยู่ครับเพิ่นก็มีอาชีพตั้งแต่เรียนจบป หก เลยเนาะเพิ่นก็มาเลี้ยงควายครับพ่อผสมลูกสาวสิไหมครับมีบ่ เขาเอิ่นว่าเลือดซิดเนาะ
เป็น ครับ
เฮาเฮาเฮาแก้ไขปัญหาได้จังไดคิดว่า เปลี่ยนพ่อพันธุ์หรือจังไดเฮาเฮา
มันก็เปลี่ยนพอแล้วครับ
หรือ หรือว่าเฮาเฮาปล่อยลูกมันออกมากับ โอกาสมันกันเนาะ
ครับมันก็บ่นั่นนะครับ
ครับ บัดนี้ได้ไอ้เปียวได้เปลี่ยนเปลี่ยนพ่อพันธุ์ดูบ่อยู่ได้ห้าปีบ่พ่อพันธุ์
ห้าปีครับประมาณห้าหกปี
อ๋อประมาณห้าปีครับใส่หลักการนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ฮู้นะอย่าถามซึ่งบางที่ผสมเทียมอะถ้าบ่เห็นโตคนเขาก็บ่เชื่อได้มันวะ
ครับ
นั่นเห็นว่ามันเป็นความคิดคือกับผมเลยอ่ะ ถ้าว่าได้โตที่เป็นตัวแท้ๆผสมนี่ เพิ่นก็สิมั่นใจนํครับโอ้ควายเพิ่นมีโตงามๆบัดนี้สิมีโอกาสได้ปล่อยอยู่บ่ครับนี่ขายออก
ประมาณหลังสงกรานต์ครับ
หลังสงกรานต์เนาะเมษาครับไอ้สิปล่อยจักโตครับนี่
ประมาณ สามสี่ตัวครับ
อ๋อประมาณสามสี่ตัวหลังสงกรานต์เพิ่นก็สิปล่อยทยอยปล่อยออกนะครับเนาะ ครับโทษไอ้ไอ้ไม่ได้ครอบครัวไป
พันได้ครับ
ฮะ
พันได้อยู่ครับ
เอายังพันได้ได้ โอ้บ่มีไผอยากให้มานับเงินบ่เนาะ <laughs> โทษทีครับตตอนปีนี้จะจะขวบแล้วครับปีนี้ ปีนี้
เกือบสี่สิบแล้วครับ
เกือบสี่สิบแล้วยังเป็นน้องผมอยู่ <laughs> ยังเป็นน้องผมอยู่เกือบสี่สิบแล้วครับไออยู่บ้านหัวนาค่ำเนาะถามให้กับหูจักเมื่อเลยแม่นบ่
อาจารย์ครับ
เพิ่นบอกบอกจังไดมีสายาจังไดเอาถ้าถ้าสมมติว่าในห้อยเบิ่งคลิปผมนี่แหมเพิ่นสนใจควายอ้ายนี่เพิ่นมาหัวนาค่ำปุ๊บเพิ่นถามหาไผ
อ่าอยู่หมู่สิบแปดครับผม
อยู่หมู่สิบแปด ถามว่าไอ้ในห้อยเปียว
ครับ
บ่หรือจังไดผมตั้งชื่อให้เมื่อกี้
<laughs>
<laughs> โอ้ไอ้ไอ้
ส่วนมากเพิ่นสิอันนั้นเพิ่นมันมีขาประจำมาเอา
อ๋อขาประจำอยู่แล้วมันบ่ครับแต่ว่าบ่แน่เด้ครับอาจจะมีขาจรขาหยังให้ราคาดีเนาะไอ้ก็สิได้เปิดตลาดหลากหลายกว้างเด้
อ่า ครับ
ขาประจำเพิ่นก็สิบ่พอใจผมแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมาเอาของไอ้ดูเนาะนี่ครับผมก็ตอนนี้ครับควายก็ถือว่าเป็นอีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะมาแรงครับเพราะว่าราคาเนาะบ่ตกหน่อยเนาะ
ครับ
อายุกับควายเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับนี่เอาให้ให้ไล่เอา
ก็อยู่ประมาณนั้นโอ้ย ยี่สิบกว่าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเป็นเป็นไหนแนวโน้มเอาเว้าให้พี่น้องฟังเลยผู้ใดสนใจอยากมาเลี้ยงควายเอาไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพอยากกลับมาอยู่บ้านเฮา
มันก็มันก็พอเฮ็ดไหมครับก็
ว่าจังได
เพราะว่ามันได้มาป่านนี้แล้วมันก็โดนรอรอเวลามันโดนอยู่แต่ว่าคันเฮ็ดได้แล้วมันก็ตั้งหลักได้เลย
อืม อืมหลักการอ้ายเพิ่นเพิ่นสิเก็บแม่พันธุ์ไว้
แม่พันธุ์ไว้
ครับปีหนึ่งปีหนึ่งจะได้ก็ต้องต้องขึ้นมันบ่
ครับ
บัดถ้าถ้าสมมุติแม่ตัวใดผสมบ่ติดขายออก
ครับแม่ใดแม่
ก็ยังได้เงินอยู่คือเก่า
ก็ยังได้ครับ
น่าเห็นว่าโอ
เพราะว่ามัน
้
มันส่ำเงินเก็บไหมครับเก็บไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ตัวใดเรา ตัวใดเรามักแม่พันธุ์เราเก็บไว้
ครับ
จนว่าบ่เกินสองสามปีครับ
ครับ บ่เกินสองสามปีกับมันก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
จากมีห้าแม่ก็มีเจ็ดแม่จากมีเจ็ดแม่ก็มีสิบ
อืมนี่คือ
ก็ ตัวใดตัวเถิกเราก็ขายออก เรื่อยๆ ขายตัวเถิกขายออกตัวแม่จงไว้เพราะว่าเราก็มีเงินใช้อยู่
อืมแนวคิดเนาะ
แต่ขายขี้ก็ได้แล้ว
โอ้เอาอยู่อยู่บ้านก็มีคอกแม่นเนาะแม่นบ่ครับ
<laughs> พ่อครับขาย
เขาเขาเจ้าก็มามาซื้อแม่นบ่ครับ
เขาเจ้าก็มาซื้อซุมื้อแหล้วครับ
มาซื้อขี่ซุมื้อเด้อ
ซื้อซุมื้อครับ
อืมอันอันนี้รายได้จากการขายขี่ พออยู่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ก็สอบสามสอบร้อยก็ ขายมื้อละสามสิบสอบมื้อละยี่สิบ
สามมื้อละยี่สิบสอบ
ครับยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบก็สบายเลยโอ้ครับโอ้ยบ่น่าเชื่อได้สี่สี่สิบยังบ่ได้สาวเด้อ
ครับ
<laughs> เผื่อผู้ใดสนใจนะผู้ใดเห็นคลิปผมนะครับนี่ผมอยู่ไอ้ถนน อ่าหัวนาค่ำย่างตลาดครับนะครับอันนั้นมันเป็นโรงโรงงานเข่าเพื่อนหรือมั้งผมว่าเนาะไอ้เนาะ เฮามาจังสี่ซุมือเลยป่ะครับ
ก็มาซุมื้อครับบางซั่นก็เปลี่ยนกันมา
เปลี่ยนกันมามีคนเปลี่ยนนำ
นี่เปลี่ยนอ้ายครับ
ไอ้กินข้าวเที่ยงอะไรล่ะ
อ่ากินไปเรื่อยๆแหล้วครับ <laughs> มาแล้ว
ฮอมาหรือแวะซื้อ
ห่อมาครับ
อ๋อฮอมาเนาะ
บางซั่นก็กินไปกินกับหมู่เพิ่นก็มีมันก็มี
อ๋อเพิ่นมีฝูงนำแม่นบ่ครับ อืมครับ โอ้ครับชีวิต ผม กะแล้วกับอยู่ที่ชะตาลิขิตนะผมว่านะ
ครับ
ครับแล้วแต่ผู้ใดสิวางแผน
เราสิจงมาได้ปานนี้ก็เมื่อยโดนนะครับ
อ่าอย่างนะครับผม
เราสิจงมาได้ปานนี้ก็ใช้เวลาครับสิบปีพุ่นละ
อืมอ้ายเพิ่นว่ากว่าสิมาฮอดได้ได้หกสิบโตเนาะภูมิใจวะ
มันก็อันนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
ถือว่าเจ้าของมีเงินหลายแล้ว
ผมอ่อนซ่อนแนวเดียวครับ ผมมักน่องงัวน่องควายครับ <laughs> น่องควายสุดยอดเลยครับจนอ้ายเปิดแล้วมั้ง
กินกี่ปีนึงก็กินกันว่านั่นแหละครับปีนี้มันก็ได้ควายเก้าตัวครับควายน้อย
อ๋อปีนี้ได้มาเก้าโต
ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในนี่เหมือนเลยแม่นบ่ครับมันสิออกลูกออกหยังเนี่ยมันต้องเห็นอาการเนี่ยเนาะแม่นบ่
เห็นครับผู้สังเกตก็เห็นเลย ว่ามันสิบ่ค่อยกินหญ้าหยัง
อืม เฮาเฮาเฮาได้ซอยจังบ่
บ่ได้ซอยหยังครับ <laughs>
คันถ้าถ้าธรรมชาติออกได้ก็แสดงว่าแข็งแรงแล้วแม่นบ่
แข็งแรงครับ
เฮาได้ฉีดยาฉีดหยังบ่ครับยามออกลูก
บ่ได้ฉีดนะครับ
อ๋อเหรอครับ ปกติเขาเจ้าว่าจะได้กระธาตุเหล็กธาตุหยังก็ต้องฉีดเด้
อืม
เพื่อได้ซอยแต่ว่า อ้ายบ่เคยฉีดเลย แสดงว่าควายไอ้เปียวนี่แข็งแรงอีหลีพี่น้องครับเพิ่นว่าบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเลย เอาเดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีกรอบนึงเดี๋ยวสิเมื่อแล้ว โอ้ถ้าผมบ่แวะผมก็สิบ่ฮู้จัก วิถีชีวิตครับชีวิตอ้ายผู้นึงเนาะ
ครับ
ผ่านมาสี่สิบร้อนสี่สิบฝนแล้วครับอาจารย์ <laughs> โอ้ยเอาบ่มีเบอร์โทรมีหยังบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้เป็นคนที่แบบตัดขาดโลกอินเทอร์เน็ตแล้วตอนนี้ครับพี่น้องครับถ้าถ้าบ่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสิมีคนไปทักอ้ายเด้นี่
อืม <laughs>
อ่าโอ้คือได้ลงคลิป YouTube เนาะว่าซั่นเด้ครับไปเลยพี่น้องเพิ่นมีเงินเก็บเป็นล้านแต่เพิ่นบ่มีมือถืออะพี่น้องขึ้นเอาวะ <laughs> ครับโอ้ครับผมแอบสำรวจกระเป๋านะครับนี่เด้ครับแนวกินเพิ่นมีหยังครับมื้อนี้
ปลาได้สมมาครับ
เอาหยังมากินหมดแล้วบ่ครับนี่
เมื่อแล้วครับ
หมดแล้วไอ้ผมขอโทษด้วยครับ
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ซ้ำนี่แหละครับนี่อยู่เครื่องเสียงครับ
ครับ
นะครับมีมีดมีน้ำดื่มซ้ำนี่ครับพี่น้องไอ้ผมถามปิดท้ายเนี่ย เบื่อบ่
มันก็เบื่ออยู่ครับเพราะว่ายามเทศกาลยามหยังมันบ่ได้อยู่นำหมู่
อื
จนว่าอันนั้นพุ่นล่ะ
ม
จนว่า
งานงานบุญงานหยัง
งานหยัง
งัวมันควายมันบ่ได้หยุดนะแม่นบ่
ว่ามันบ่ได้หยุดนำแล้วผมว่ามันก็เลยเป็น
อ๋อ
บัดไกลมาแล้วมันก็เลยอันนั้นเลย
ครับบัดบัดเทศกาลเฮาก็ขังไว้ตัวสิหยังหยัง
มันมันมันขังบ่ได้ครับควายมันหลายเกิน วางได้มันก็ได้มาได้ฝนตกฟ้าฮ้องก็ได้มา
อืม
หมู่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ได้มาไหมครับ
เอาไอ้ผมผมถามอีกอันนึง ถ้ายามนะเขาเพิ่นมีเขาอะเฮาเฮ็ดจังได
ก็ไล่ขึ้นครับ
มันมีมันมีโคกบ่ครับ
มีโคกอยู่ครับ
อืมเอาครับพี่น้องครับผมบ่รบกวนไอ้เปียวแล้วครับวันนี้ครับเพิ่นก็ตกใจเมื่อครับผมจอดรถกันแล่นลงมา <laughs> ถามไอ้ไปเลยว่า ขอถ่ายคลิปแน่ว่าซั่นว่าไอ้ก็โอ้ครับอัธยาศัยดีครับเอาถ่ายก็ถ่ายสิเป็นหยัง <laughs> ครับผมขอบคุณพี่เปียวครับผม
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆผู้ใดสนใจหรืออยากได้ได้ควายเนาะก็อยู่บ้านหัวนาค่ำครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิทยอยขายครับเมษานี่เพิ่นก็สิขายอีกครับ นะครับอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องสามารถแวบเข้ามาบ้านหัวนาค่ำแล้วก็สอบถามเพิ่นได้ครับหมู่ใดนาย หมู่สิบแปดนะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมคลิปBAOKASETคลิปนี้ครับคลิปน่ารักน่ารักริมทางเนี่ยครับเอาง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ